ยิงแอดขายอาหารให้ปังต้องมี สาม สิ่งนี้ค่ะ มีหลายคนสอบถามครูเข้ามานะคะว่าถ้าอยากยิงแอดให้ขายดีใน Facebook จะต้องทำยังไง บางคนขายเบเกอรี่ บางคนขายอาหารตามสั่ง แล้วก็มีหน้าร้านด้วยนะคะ แต่ว่าขายไม่ดีอยากเพิ่มยอดขายให้มากขึ้นจะทำยังไงได้บ้าง คลิปนี้ครูจะอธิบายคร่าวๆ เพื่อให้พวกเราเข้าใจภาพรวมของการยิงแอดขายอาหารใน Facebook ให้ขายดีว่าจะต้องมีอะไรบ้าง ตามมาฟังกันได้เลยค่ะสามสิ่งที่จะทำให้การยิงแอดขายอาหารใน Facebook แล้วเพิ่มยอดขายได้ก็คือ ข้อที่หนึ่งค่ะ ต้องมีสินค้าที่ดี ข้อที่สอง มีคอนเทนต์ดี ข้อที่สาม เทคนิคการยิงแอดดีค่ะ คร่าวๆนะคะ ก็คือว่าข้อที่หนึ่งค่ะ สินค้าดี เราขายอาหารเราก็ต้องขายอาหารที่อร่อย สดใหม่สะอาด แล้วก็มีบริการที่ดีนะคะบางคนบอกว่าคำว่าอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ เรื่องรสชาติเนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อยก็แล้วแต่กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราเลยค่ะ สิ่งที่จะตัดสินได้ดีที่สุดก็คือปริมาณลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่มีฝีมือดีนะคะ มีลูกค้าประจำเยอะก็ต้องรักษามาตรฐานรสชาติไว้ให้ได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในแง่ของสินค้าดีเนี่ย นอกจากเรื่องของรสชาติและคุณภาพแล้ว ยังมีในเรื่องของความแตกต่างของสินค้าด้วยนะคะ ครูอยากให้คุณพยายามหาสินค้าที่แตกต่างจากคนอื่น หรือถ้าจำเป็นต้องขายสินค้าเหมือนกัน ก็ให้หาจุดที่เราทำได้ดีกว่า หรือเฉพาะกว่าพิเศษกว่า แล้วสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจว่าทำยังไงให้รู้ว่าเรามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้ลูกค้ารู้สึกว่าถ้าจะกินเค้กกล้วยหอมจะต้องซื้อกับคุณเท่านั้นค่ะหรือให้คุณหาสินค้าที่เห็นแล้วว้าว หาซื้อตามร้านสะดวกซื้อไม่ได้นะคะ ข้อที่สอง มีคอนเทนต์ดี คอนเทนต์หรือโพสต์ที่เอาไว้ยิงแอดมีส่วนประกอบหลายอย่างที่จะทำให้คนตัดสินใจซื้อนะคะ อันดับแรกก็คือรูปภาพหรือว่าวิดีโอค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นส่วนที่เห็นชัดที่สุดในโพสต์นั้นค่ะ ครูแนะนำให้ทำเป็นโพสต์แบบหลายๆภาพนะคะ ให้สามารถคลิกดูต่อได้ค่ะ แล้วก็เลือกภาพที่เห็นแล้วยั่วน้ำลายนะคะ น่ากิน ถ้ามีพาดหัวในภาพได้ก็จะยิ่งดีนะคะเพราะการมีข้อความในภาพนะคะ ลูกค้าเห็นปั๊บก็จะรับรู้ได้ง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้น โอกาสในการตัดสินใจซื้อก็จะง่ายขึ้นไปด้วยค่ะ แต่ว่าพาดหัวในภาพก็จะต้องกระตุ้นให้ลูกค้าอยากรู้หรืออยากซื้อด้วยนะคะ ส่วนต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแคปชั่นสามบรรทัดแรกก็จะต้องทำให้เกิดการอยากรู้อยากอ่านต่อ ทำให้คนดูสะดุดได้นะคะ ถ้าสองอย่างนี้ทำได้ดีโอกาสซื้อก็มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ส่วนต่อมาสำหรับโพสต์ขายนะคะ ก็คือรายละเอียดในโพสต์ค่ะ เราก็ควรจะใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ เสนอโปรโมชั่นที่เร้าใจ แล้วก็ข้อมูลติดต่อให้สามารถติดต่อได้ง่ายด้วยนะคะ และส่วนสุดท้ายก็คือ call to action หรือว่าการกระตุ้นให้ส่งข้อความหรือทำอะไรบางอย่างนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม เทคนิคการยิงแอดดี อันนี้ต้องบอกว่าการยิงแอดมีหลายทฤษฎีหลายเลเวลมากนะคะ มีคนสอนเยอะแยะไปหมด คุณอยากจะเชื่อใคร อยากเชื่อแบบไหน อิสระเต็มที่เลยค่ะ สุดท้ายแล้วผลกำไรที่ได้จะบอกเองว่าคุณเหมาะกับการยิงแอดแบบไหนค่ะ ในส่วนของครูเองก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารนะคะ ครูเน้นการสร้างคอนเทนต์ที่ดีต่อเนื่อง แล้วก็ยิงแอดธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ ได้ผลดีที่สุด แล้วก็หลายๆช่วงครูเองก็ไม่ได้ยิงแอดด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าก็ยังมียอดขายตลอดจากการซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อค่ะ แต่ที่สุดแล้วนะคะ ไม่ว่าอยากจะยิงแอดแบบ advance หรือแบบไหนนะคะ ความเข้าใจพื้นฐานให้แม่นยำก็สำคัญมากค่ะ เพราะถ้าเราเข้าใจโครงสร้างการทำโฆษณาจริงๆ เราจะเอาไปใช้ตอนที่เราต้องการ scale ad หรือว่าขยายลูกค้า โดยใช้เทคนิคขั้นสูงต่อไปได้ค่ะ แต่เบื้องต้นไม่ต้องกังวลจนเกินเหตุจนไม่กล้าทำอะไรนะคะ ก็ให้ค่อยๆทำค่อยๆศึกษาค่ะ การยิงแอดไม่ยากแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ให้เราทำความเข้าใจ Facebook ว่าเขาทำเพื่อการ Connect นะคะ หรือว่าเชื่อมคนมาไว้ในแพลตฟอร์มค่ะ และเขาก็ต้องการให้คนใช้แพลตฟอร์มเยอะๆนะคะ ใช้นานๆ ดังนั้นเราก็ทำยังไงก็ได้ให้คอนเทนต์ของเรานะคะทำให้คนอยู่ในแพลตฟอร์มของเขานานๆ ถ้าทำได้ Facebook ก็จะชอบเราแล้วก็นำส่งเนื้อหาของเราให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นและดีขึ้นค่ะ กลับกันถ้าเราทำคอนเทนต์เหมือนยืนแจกใบปลิวขวางตรงบันไดทางเลื่อนนะคะ คนก็จะไม่อยากเข้ามาที่ห้างนั้น เดินเลี่ยงเดินหลบกดซ่อนโพสต์นะคะ Facebook ก็จะรู้แล้วว่าแบบเนี้ยคนไม่ชอบ เขาก็จะไม่สนับสนุนเรา แล้วเขาก็จะทำให้โพสต์ของเราเห็นน้อยลงนั่นเองค่ะ อีกอย่างที่ต้องทำความเข้าใจก็คือว่าแอด Facebook เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับอัลกอริทึมอยู่ตลอดเวลา ครูถึงบอกว่าอยากจะใช้เทคนิคไหนเชื่อใครเต็มที่เลยค่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่ถูกหรือผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นค่ะ อย่ายึดติดเยอะเกินไปนะคะ เช่นเดียวกับลูกค้าของเราค่ะ ตอนแรกๆยิงคอนเทนต์ไปนะคะ มันอาจจะปัง เขาอาจจะชอบขนมแนวนี้ อีกสามเดือนถัดมาเขาอาจจะไม่ชอบแล้วก็ได้นะคะดังนั้นอยากจะทำการตลาด อยากทำโฆษณามือใหม่ทำใจสบายๆนะคะ ขยัน test ทำความเข้าใจพฤติกรรมลูกค้า จะทำให้เราอยู่ได้ยาวๆ แล้วก็ไม่เครียดกับการทำการตลาดมากเกินไปค่ะ วันนี้ศึกษาแล้วเรียนรู้แล้วยังขายไม่ดี ก็ไม่ได้เป็นการบอกว่าเราจะขายไม่ดีตลอดไปนะคะ มีลูกศิษย์ครูหลายคนที่เช้าๆมาบอกขายไม่ดีนะคะ พอบ่ายมาบอกว่าครูของหมดแล้ว แบบนี้เป็นประจำค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ คือการสื่อสารกับลูกค้าเก่าอยู่เสมอค่ะ อย่าขายแล้วปล่อยไปเลยนะคะ ลูกค้าเก่าสำคัญมาก ขายลูกค้าเก่าเนี่ย คือเขาได้ตัดสินใจเปิดใจซื้อกับเราไปแล้วนะคะ อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ง่ายกว่าการไปหาลูกค้าใหม่ที่เราจะต้องใช้พลังกาย พลังใจ พลังเงินที่มากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ และนี่คือ สาม ข้อที่ครูฝากไว้สำหรับใครที่ต้องการยิงแอดอาหารให้ปังนะคะ ยังไงก็ไปทดลองทำดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กระจายหลายๆช่องทางค่ะ ทั้งเพจ โปรไฟล์ส่วนตัวกลุ่มในเฟซท้องที่นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มยอดขายแล้วก็ประหยัดค่าแอดได้เยอะเลยค่ะ ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ขายดีขึ้นดีขึ้น ปังขึ้นปังขึ้นนะคะ และสำหรับใครที่สนใจเรียนแบบละเอียดนะคะ เนื้อหาเชิงลึกสอนตั้งแต่ทำเพจทำคอนเทนต์สร้างตัวตนยิงแอดแบบถูกวิธีการถ่ายภาพอาหารเพิ่มยอดขายนะคะ ครูก็มีคอร์สออนไลน์เพิ่มยอดขายอาหารด้วย Facebook อยู่นะคะ เรียนในกลุ่มปิดเนื้อหาเป็นวิดีโอสามารถที่จะเรียนตอนไหนก็ได้ทบทวนได้ตลอดนะคะ เรียนจบแล้วก็เอาไปทำตามเพิ่มยอดขายได้ทันทีค่ะโปรโมชั่นพิเศษราคาพรีออเดอร์สำหรับรุ่นที่สองตอนนี้รับอีกเพียง สิบ ท่านสุดท้ายนะคะ จากราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ได้เรียนทั้งการทำการตลาดการยิงแอด และก็การถ่ายภาพอาหารครบจบในที่เดียวค่ะ คุ้มค่าเรียนที่สุดณเวลานี้แล้วนะคะ ถ้าสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ